เพราะว่าเวลานี้ท่านผู้ชมครับอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการส่งเครื่องบินเนี่ย น่าจะหลากหลายรูปแบบแล้วครับทั้ง F-35 ตอนนี้ก็ถูกส่งเข้าไปประจำการในจอร์แดนแล้วก็มีเครื่องบินแบบ F-22 ฮะก็มีการถูกส่งเข้าไปประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เครื่องบินแบบ F-15E เนี่ยถูกส่งมาก่อน
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวนะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับนำมาเสนอกันต่อนะครับก็เป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดนะฮะ ถึงการเดินทางมาสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกา ก็คือเรือบรรทุกเครื่องบิน USS อับราฮัมลินคอล์นนะท่านผู้ชมตอนนี้ ก็เดินทางถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ทางด้านอิหร่านเนี่ยก็ต้องการจะสื่อว่ามาแล้วใช่ไหมจ๊ะ พวกเขาก็เลยได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายหนึ่งที่ต้องการจะสอดแสดงให้เห็นว่า อิหร่านนั้นได้มีการส่งเรื่องของโดรนลาดตระเวนนะฮะก็มีการเข้าไปบินเนี่ย เหนือ เรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกา ลำหนึ่งที่จอดแช่อยู่ทางใต้ของพื้นที่ทะเลอาหรับ แต่ว่าภาพดังกล่าวเนี่ยอิหร่านต้องการจะสื่อว่าเป็นภาพจริงนะ ไม่ได้เป็นภาพในอดีตนะฮะเขาก็ต้องการจะแสดงให้เห็นว่า เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นะฮะกำลังตกเป็นเป้าแล้ว หมายถึงว่าอิหร่านเนี่ยกำลังล็อกเป้าฮะ เรือบรรทุกบินของสหรัฐต่อจากนั้น พวกเขาก็จะมีการใช้เรื่องของระบบขีปนาวุธครับประเภทพื้นสู่พื้นเป็นแบบไฮเปอร์โซนิก ขีปนาวุธตัวนี้อิหร่านบอกว่าเป็นขีปนาวุธตัวใหม่ครับที่พวกเขาได้มีการพัฒนาขึ้นมา แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีการบุกเข้าไปโจมตีฮะฝั่งโน้น ท่านผู้ชมทราบใช่ไหมว่าคือใคร โจมตีด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกฮะแต่ว่าเป้าหมายที่ เขาจะเล่นเนี่ย มันไม่ได้เป็นเป้าหมายนิ่งไงแต่มันเป็นกองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐที่มีทั้งเรือบรรทุกเครื่องบิน แล้วก็มีเรื่องของอากาศยานครับอยู่บนเรือแล้วก็ยังมีเรื่องของเรือคุ้มกันนะเช่นเรือพิฆาต เรือลาดตระเวนฮะก็จะมีพวกระบบขีปนาวุธครับต่อต้านอากาศยานต่อต้าน ภัยคุกคามที่มาจากทางอากาศไม่ว่าจะเป็น Standard Missile 3 Standard Missile 6 นะฮะแต่ว่าทางอิหร่านก็ต้องการจะบ่งบอกว่า ขีปนาวุธของเขาเนี่ยนะฮะสามารถที่จะฝ่าระบบป้องกัน ภายในอากาศได้เนื่องจากว่ามันมาด้วยความเร็วที่สูงมากโดยเฉพาะในช่วงเวลาตกท่านผู้ชมครับ มันเคยมีอยู่คลิปหนึ่งนะที่เขาต้องการแสดงครับขีปนาวุธแบบบอลลิสติกเนี่ยทั่วไปฮะมันก็จะตกไปด้วยแรงโน้มถ่วงถูกไหมฮะ ทยอยตก แต่ก็สามารถสอยได้กลางอากาศแต่ว่ามันมีขีปนาวุธตัวหนึ่งที่ มันมาแบบ เร็วอย่างนี้เลยฮะ สกัดกั้นเนี่ยก็ไม่ทันอารมณ์ของมันเนี่ยเหมือนกับบูเลสนิกที่รัสเซียเนี่ยมีการเข้าไปเปิดฉากเล่นงานยูเครน แล้วก็มีการบ่งบอกว่าบูเลสนิกเนี่ยนะฮะไม่มีระบบป้องกันภายในอากาศที่ไหน สามารถสกัดกั้นได้ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นประเด็นนะที่มาจากอิหร่านต้องการจะสื่อว่า เขาล็อกเป้าได้ หากว่าล็อกเป้าได้ก็สามารถโจมตีเรือบรรทุกบินของอเมริกาได้นะฮะแล้วก็ประเด็นเมื่อวานนี้ฮะก็คือการเรียกว่าสนธิกำลังกองเรือดำน้ำครับไปปิดช่องแคบฮอร์มุสเพราะฉะนั้นการปิดช่องแคบฮอร์มุสเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าอิหร่านนั้นจะมีการเอาเรือดำน้ำเหล่านี้ฮะไปต่อสู้หรือว่าไปชนกับ เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของสหรัฐ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเรือดำน้ำกับเรือดำน้ำเนี่ย จะไม่ฟัดกันฮะใต้ทะเล แต่การที่อิหร่านนั้นนำเรือดำน้ำเหล่านี้ฮะสองรุ่นนะฮะก็จะมีขนาดเล็กกับขนาดกลาง นะฮะขนาด150 ตันกับ600 ตันระวางขับน้ำนะครับ ก็มีการเข้าไปซุ่มแถวช่องแคบฮอร์มุสเพื่อเป็นการปิดเส้นทางการลำเลียงขนส่ง ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการสกัดยับยั้งไงหากว่าสหรัฐอเมริกามีการส่งเรือรบเข้ามา เรือเหล่านี้ก็จะคอยตุ๋ยเรือผิวน้ำของอเมริกา แต่อิหร่านเนี่ยจะไม่มีการเอาเรือน้ำแบบนี้นะฮะตะล่อมตะล่อมเลาะพื้นที่ ช่องแคบฮอร์มุสแล้วก็ออกไปในพื้นที่ทะเลอาหรับแล้วก็ไปจ้าเอเบบี้กับกองเรือบรรทุกบินเนี่ยผมคิดว่าเป็นภารกิจที่สั้นไปหน่อยนะครับ คงไม่ทำเว้นแต่ว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเอาเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาในพื้นที่ช่องแคบฮอร์มุสถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เอาแน่ครับนี่สถานการณ์ต่อไปท่านผู้ชมครับก็เป็นการวางกำลังที่มาจากฝ่ายของสหรัฐ คือตอนนี้ฮะ อย่างสื่อ ทางการของอิสราเอลเนี่ยก็ได้มีการรายงานว่ามีประเทศที่ให้การสนับสนุนครับ หากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการปฏิบัติการทางทหารกับอิหร่านนั่นก็คือจอร์แดนเนี่ยชัดเจนท่านผู้ชมครับ กับอีกประเทศหนึ่งก็คือ UAE สองประเทศนี้ครับในอาหรับเนี่ย สื่ออิสราเอลบอกว่าให้การสนับสนุน อย่างเปิดเผย ถ้าจอร์แดนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับมาเป็นอันดับต้นๆเลยฮะเพราะว่าเวลานี้ท่านผู้ชมครับอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการส่งเครื่องบินเนี่ย น่าจะหลากหลายรูปแบบแล้วครับทั้ง F-35 ตอนนี้ก็ถูกส่งเข้าไปประจำการในจอร์แดนแล้วก็มีเครื่องบินแบบ F-22 ฮะก็มีการถูกส่งเข้าไปประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เครื่องบินแบบ F-15E เนี่ยถูกส่งมาก่อน ล่วงหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นหากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับจะปฏิบัติการทางทหารต่อ อิหร่าน พวกเขาต้องทำการบินไกลเกือบ 1,000 กิโลเมตรแน่นอนนะฮะ ปฏิบัติการเนี่ยอาจจะมีการแบกอาวุธเข้าไปหย่อนแล้วขากลับต้องอาศัยเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศอย่างแน่นอนครับเพื่อกลับสู่ฐานในจอร์แดนคือณขณะนี้ก็ได้รับกระแสข่าวว่า F-22 นะฮะก็บินมาจากที่อังกฤษนะฮะประมาณสัก10ลำนะครับแล้วก็มี F-35 ตอนนี้ก็จอดอยู่ในจอร์แดนเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็มีภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยนะฮะโผล่ออกมา ทีนี้อิหร่านก็ได้มีการข่มขู่เลยฮะ ว่าเขาเนี่ยก็จะโจมตีฐานทัพ ในจอร์แดน เพราะว่าจอร์แดนเนี่ยอยู่ใกล้กว่าอิสราเอลนะครับเวลาที่อิหร่านเนี่ยจะเปิดฉากโจมตีอิสราเอลก็ต้องผ่านน่านฟ้าของจอร์แดนไปก่อนเพราะฉะนั้นจอร์แดนเนี่ย อิหร่านบอกว่าง่ายเลย มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของใครว่าจะมีเรียกว่า ยุทธวิธีการรบอย่างไรแต่ว่าสถานการณ์เช่นนี้ท่านผู้ชมครับก็เรียกว่ามันเป็นการก่อตัวนะฮะแต่จะเปิดการปะทะกันเมื่อไหร่เนี่ยมันต้องดูจังหวะ เหมือนกับที่เวเนซุเอลาไงท่านผู้ชม ว่าที่อเมริกาเนี่ยจะเปิดฉากการปะทะ แน่นอนนะฮะมันก็ต้องมีการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองเนี่ย เต็มโต๊ะ ไปหมดนะครับ เมื่อศึกษาข้อมูลข่าวกรองแล้วการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยก็ต้องรัดกุมฮะทุกส่วน ไม่ให้เกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่างานนี้ต่างฝ่ายต่างก็มีความมั่นใจนะครับอิหร่านเขาก็มีความมั่นใจว่า ขีปนาวุธเนี่ยล็อกเป้าฮะฐานทัพในแถบของตะวันออกกลางเนี่ย เกือบจะทั้งหมดแล้ว ไม่เว้นแต่เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็โดนล็อกเป้าเหมือนกันนะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาผมเชื่อว่าเขาก็ทำการบ้านมาแล้วเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเคยบิน เหนือพื้นที่ ของอิหร่านนะท่านผู้ชมก็คิดดูสิระบบป้องกันภัยทางอากาศทำอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมฮะ ขนาดเอา B2 บินผ่านเนี่ยอเมริกาก็ไม่ธรรมดาหรอกครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคงไปเล่นงานเวเนซุเอลาไม่ได้ตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นสวัสดีครับ